สวัสดีครับ ผมดรวิสิทธิ์โพธิวัฒน์นะครับ อาจารย์ประจำสาขาวิชาออกแบบกราฟิกและอินโฟนะครับ สาขาวิชานี้เดิมทีคือสาขาวิชาออกแบบนิเทศศิลป์นะครับ ทีนี้พอมีการปรับปรุงหลักสูตรก็มีการพัฒนาเนื้อหาหลักสูตรใหม่นะครับ สาขาวิชาแบบกราฟิกและอินโฟเนี่ยก็จะมุ่งเน้นอยู่ สอง เรื่องด้วยกันก็คือเอ่องานที่เป็นเกี่ยวกับการสร้างสรรค์ภาพต่างๆนะครับ แล้วก็งานที่เป็นการสร้างสรรค์เกี่ยวกับเนื้อหานะครับ ในสองกลุ่มงานเนี่ยทางสาขาก็มองว่ามันจะเป็น เอ่อเนื้อหาที่ตอบโจทย์กับการทำงานในอนาคตของผู้ที่เข้าเรียนนะครับ ในงานสร้างสรรค์ภาพนี่เรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ จะมีเรื่องเกี่ยวกับการออกแบบภาพประกอบ ออกแบบ character ต่างๆ การถ่ายภาพนะครับ การทำคอมพิวเตอร์เทคนิคพิเศษ การทำ motion graphic อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งก็มีอีกหลายวิชานะครับ แล้วก็ในกลุ่มวิชาที่เป็น สร้างสรรค์เนื้อหาเนี่ยผู้เรียนก็จะได้ ทำความเข้าใจแล้วก็ฝึกทักษะเกี่ยวกับการเขียนบทนะครับ การเขียนคอนเทนต์ การทำ storytelling ซึ่งเป็นทางของการตลาดในยุคปัจจุบันที่ ได้รับความนิยมนะครับ เพราะฉะนั้นพอเข้ามาเรียนในสาขานี้ก็จะ เป็นผู้ที่ทำงานกราฟิกก็ได้ แล้วก็สามารถที่จะสร้างสรรค์คอนเทนต์หรือว่าสร้างสรรค์เนื้อหาก็ได้นะครับ ทีนี้หลังจากที่เรียนจบในหลักสูตรเนี่ยก็มีโอกาสทางหน้าที่การงานที่รองรับนะครับ เช่นจบไปแล้วก็ไปเป็นนักวาดภาพประกอบนะครับ หรือเป็นนักออกแบบกราฟิก เช่นนักออกแบบฟอนต์อย่างเงี้ยทำแบบทำตัวหนังสือทำฟอนต์นะครับ หรือการทำ motion graphic อื่นๆ เป็นนักตัดต่อนะครับ หรือแม้กระทั่งทำอยู่ในทีมงานสร้างภาพยนตร์อย่างเงี้ย เพราะว่าสามารถที่จะเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องกระบวนการเขียนบท หรือกระบวนการถ่ายทำงานสารคดีงานอะไรแบบนี้นะครับ นักเรียนนักศึกษาที่สนใจนะครับในการที่จะมองว่าอนาคตอยากจะทำงานสายวิชาชีพนักออกแบบนะครับ ซึ่งก็ต้องมองว่าวิชาชีพนี้ยังคงเป็นที่ต้องการของธุรกิจนะครับ คือธุรกิจในทุกๆมิติต้องขับเคลื่อนด้วยงานออกแบบอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น มันจะเป็นอาชีพที่ไม่เคยล้าสมัย ก็มีแต่เพิ่มความสำคัญขึ้นไปเรื่อยๆ ธุรกิจหลายอย่างก็ไม่สามารถที่จะขาดนักออกแบบได้ การที่เรียนสายนี้นะครับจะเป็นสายที่สามารถที่จะมีอาชีพได้อย่างแน่นอนในอนาคตนะครับ นักเรียนที่เรียนอยู่ในสายวิทย์ก็ดี สายศิลป์ก็ดีนะครับ หรือแม้กระทั่งอาชีวศึกษาที่จะมาจากสายศิลปะโดยตรง หรือว่าสายอื่นๆนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าเรียนในหลักสูตรออกแบบกราฟิกและอินโฟของมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาได้นะครับ ก็มาเรียนกันแล้วก็จะได้เข้าใจถึงในการสร้างสรรค์งานทางด้านกราฟิก แล้วก็ไปเป็นนักออกแบบกันในอนาคต ขอบคุณครับ